สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้เรากำลังจะออกไปข้างนอกกันนะคะ จะพาโครายไปเดินเล่น รับอากาศบริสุทธิ์สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเกือบทุกวันเนี่ยก็จะพานางออกไปเดินเล่นข้างนอก ก็วันนี้นะคะ คุณพ่อเสร็จงานเร็วนะคะ สลิมเสร็จงานเร็วแล้วก็จะขับรถออกไปข้างนอกนะคะ ไปสวนสาธารณะสักที่นึง หรือว่าอาจจะไปริมหาดนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปตามติดชีวิตโครายกันนะคะ <laughs> ก็คือเดี๋ยวจะไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ทุกคนไปค่ะ ตอนนี้นะคะ พ่อลูกเขาก็กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้ากันอยู่นะคะ
สวัสดีครับ
<laughs>
อืม
คลายดูพ่อแต่งตัวให้ลูก
Fashion killer.
ผู้นำแฟชั่นที่แท้ทรูนะคะ <laughs> เออถุงเท้าก็ลายหนึ่งนะคะ รองเท้าก็ลายหนึ่ง ถุงเท้าก็ยาวมากเลย ลูกโอเคไหมกับชุดนี้ <laughs> คุณพ่อเป็นผู้นำแฟชั่นเหรอลูก อือพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเหรอครับปะ
บะ
ปะ ไม่ใช่บะ ปะ
บะ
ปะ
บะ
ปอ ปะ
บอบะ
ปะ ปะ
บะ
อ่าฮะ yes
บะ
เอเวต ปะ อาจารย์ตอนนี้เราก็มาถึงที่หาดแล้วนะคะ ทุกคนก็เป็นหาดเดิมหาดประจำนะคะ ใกล้บ้านนะคะคอนยาเทอร์บีชนะคะ คิดอะไรไม่ออกก็มาที่นี่นะคะ เพราะว่าไม่มี ที่ไหนให้ไปแล้วนะคะ
Bakayım şeye baba bakırsa
ไม่รู้จะไปไหนแล้วนะคะ เพราะว่าที่นี่มันสวยค่ะ ทุกคนและเก๋ก็ชอบมากแล้วมันก็อยู่ใกล้บ้านเรานะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มาอันทาเลียเนี่ยก็ต้องมาที่หาดนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นหาดที่ดังนะคะนักท่องเที่ยวก็จะเยอะมากเนาะไปเดี๋ยวเก๋ก็จะพาทุกคนไปเดินเล่นนะคะ ตอนนี้เวลาสองทุ่มแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ายังไม่มืดนะคะ พระอาทิตย์ตกเนี่ยประมาณสามทุ่มที่นี่นะคะ ช่วงหน้าร้อน
We can buy coffee from Starbucks.
อ่าฮะ โอเค คลายครับ <laughs> และตอนนี้นะคะที่นี่ใครจะใส่แมสก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้เนาะเขาไม่ได้บังคับนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราก็พกมาด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่มันมีคนแบบพลุกพล่านแออัดนะคะ เราก็จะเลี่ยงไม่ไปแล้วเราก็จะใส่แมสแต่ว่าตรงเนี้ยที่เราเดินที่เราอยู่ตรงเนี้ยคือมันไม่ค่อยมีคนนะคะ อากาศก็ค่อนข้างปลอดโปร่งนะคะ ไม่แออัดเนาะก็ถือว่าเออปลอดภัยระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ไม่ใส่แมสกัน แล้วก็เดินสูดอากาศนะคะ เพราะว่าถ้าใส่มันก็ไม่ได้รับอากาศที่บริสุทธิ์นะคะ ก็โอเคเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันนะคะ โคลายดูแบบ งงกับทุกสิ่งมาก แบบตื่นตาตื่นใจคือไม่มีปฏิกิริยาใดๆนะคะ อยู่ในแบบอาการแบบตาค้างนะคะ ใช่ไหมลูกอืม มี Wi-Fi ฟรีด้วยนะคะที่หาดนี้นะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเกือบสามทุ่มแล้วนะคะ ก็ยังไม่มืดนะคะ คนก็เล่นน้ำกันเต็มหาดเลยค่ะ นู่นนะคะ ทุกคนเชื่อไหมคะว่าตีหนึ่งตีสองเนี่ยคนเขาก็ยังเล่นน้ำกันอยู่นะคะ แล้วคนตุรกีเนี่ยเขาจะชอบมาเล่นน้ำกันตอนกลางคืน สลิมก็เหมือนกันก็ชอบชวนเกดมาว่ายน้ำตั้งแต่แบบตีห้าหกโมงเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าอากาศมันไม่ร้อน แล้วก็กำแบบเย็นสบายอะไรอย่างเงี้ยพอสายๆหน่อย ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวละช่วงกลางวันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยว ถ้าคนตุรกีคนพื้นที่จริงๆเนี่ยเขาก็จะแบบมากันตอนกลางคืนตอนเช้ามืดนะคะ ช่วงที่แบบไม่ค่อยมีคนมากที่นักท่องเที่ยวไม่เยอะ แล้วก็อากาศแดดไม่ร้อนนะคะ หรือว่าถ้าใครแบบอยากอาบแดดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาสายๆแบบว่าแปดโมงเก้าโมงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าแดดกำลังจะไม่ค่อยแรง แต่ถ้าแบบเป็นสิบโมงไปแล้วก็คือดำเมี่ยมเลยนะคะ แล้วก็จะมากันอีกทีก็คือประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่ม ช่วงที่แบบแดดร่มลมตกกำลังสบายๆนะคะ เพราะว่าอย่างแบบหกโมงเนี่ยก็คือยังแดดยังแผดเผาอยู่นะคะ เพราะว่าเมืองที่เกดอยู่เนี่ยมันเป็นเมืองร้อนหน้าร้อนก็คือร้อนมากร้อนสุดๆนะคะ ซึ่งที่นี่ก็ค่อนข้างแบบครึกครื้นมากทุกคน <laughs> กลางคืนเนี่ยก็จะค่อนข้างแบบครึกครื้นก็จะมีบาร์มีร้านนั่งริมหาดนะคะ ก็สามารถนั่งตอนนี้รู้สึกว่า บารากุเนี่ยจะไม่ได้ขายแล้วนะคะ เขาจะไม่ให้ขายเพราะว่ามันมีโรคระบาดเนาะเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะมีบารากุที่ถูกมากเขาเรียกว่าชิชานะคะ ที่เมืองไทยเกดก็ติดเรียกบารากุนะคะ ก็คือมันก็จะถูกมากตอนนี้รู้สึกจะไม่มีละนะคะ
Sevdadan
มีชาไข่มุกด้วยนะคะทุกคนแต่ดูแล้วน่าจะแบบว่าแตกต่างจากชาไข่มุกที่เราเคยกินนะคะเดี๋ยวเกดจะลองสั่งมานะคะ เป็น ice bubble tea เป็น passion นะคะเสาวรสเดี๋ยวจะลองสั่งมากินดูซิว่ามันจะเหมือนชาไข่มุกบ้านเราหรือเปล่านะคะ มีมะม่วงนะคะ มีมะลิบลูเบอร์รี่ แล้วก็ เอ่อเสาวรสนะคะ เดี๋ยวเกดจะสั่งเสาวรสมากินเนาะ ที่นี่นะคะก็จะมีแอลกอฮอล์ไว้ให้ทุกโต๊ะเลยนะคะ เราก็จะล้างมือกันจนเส้นวาสนาหายแล้วนะ <laughs> ล้างตลอดเกดก็พกติดกระเป๋ามาด้วยนะคะ เวลาจับอะไรก็คือล้างตลอดนะคะ ป้องกันไว้ก่อนเนาะ คือถ้าเกิดจะไม่ออกนอกบ้านเลยมันก็ไม่ได้ทุกคนเพราะว่าโควิดมันอยู่กับเรามาสองปีแล้วนะคะ เราจะอยู่แต่ในบ้านสองปีมันก็เป็นไปไม่ได้ แล้วก็ควรจะออกมาแล้วก็ป้องกันตัวเองในระดับหนึ่งนะคะ ของหวานมาแล้วนะคะทุกคน น่ากินมากเลย ช็อกโกแลตแบบเยิ้มๆเลยนะคะ จะชิมแล้วนะคะ ข้างในเป็นไอศครีมนะคะทุกคน แล้วก็เป็นเค้กสองชั้นประกบไอศครีมอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีช็อกโกแลตหน้านิ่มนะคะ เป็นซอสช็อกโกแลตนะคะ ว้าว
But I wake up.
ทุกคน <laughs> ไข่มุกไม่ตรงปกนะคะ มันเป็นแบบว่าเม็ดบอลใสๆ แล้วก็มีน้ำอยู่ข้างในอะค่ะ มันไม่ได้เป็นแบบไข่มุกเหมือนไข่มุกบ้านเรานะคะ มันอยู่ข้างล่างอะ มันเป็นแบบลูกบอลใสๆนะคะ
Bubble up.
อืม Ice
Don't have bubble? Ice?
bubble is down.
Ah, really?
นี่นะคะ ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหมนะคะ มันอยู่ข้างล่างนี้นะคะ
Have four bubble.
Too much.
Too much? Do you like it?
พอดูดเข้าไปมันก็จะแบบแตกปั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 กในปากนะคะ ไม่ตรงปกอ่ะ Yes, it's okay, not bad, but <laughs>
But you cannot drink, right? Bubble?
Can be.
Ah. It's my drink. Mint lemonade.
Ice.
Good. I like.
โอ้ว้า <laughs>
Buraya Mm.
<laughs> นี่คือแก๊งวัยรุ่นนะคะโบกรถกลับบ้านนะคะทุกคน เรากำลังจะกลับบ้านนะคะ ซึ่งก็มีหลายคนที่กำลังมานะคะทุกคน อันนี้คือรถขาเข้า หาดนี้ก็จะแบบว่าครึกครื้นตลอดทั้งคืนนะคะ โคไลหลับนะคะ <laughs> น่าจะเพราะอากาศดี <laughs> ก็เลยหลับนะคะ ปกติเนี่ยสามทุ่มยังไม่ใช่เวลานอนของโครายนะคะ โครายก็จะนอนค่อนข้างดึกก็ประมาณแบบเที่ยงคืนห้าทุ่มครึ่งเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ วันนี้หลับเร็วนะคะ ตื่นแล้วเหรอคะ ฮะ กลับมาถึงบ้านตาโตเลย เอ้ย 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 โอ้ย ดีดดิ้นเหลือเกิน <laughs> บายบาย ป้าป้านานา
Bye bye.
จูจู <laughs> ตอนนี้เกดก็ส่งโคไลเข้านอนเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็พาทุกคนไปเที่ยวนะคะ เกดก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็มีความสุขกับคลิปวิดีโอของเรานะคะสำหรับคลิปนี้เกดก็คงต้องขอตัวจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดอยากให้เกดทำคลิปอะไรอีกสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้ที่ข้างล่างนี้เลยค่ะ แล้วก็ฝากทุกคนไปกดติดตามกด follow fanpage Instagram Kate Ozmen ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมชมวิดีโออยู่ทางด้านข้างนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ